วันนี้ มี <laughs> กระป๋องกระป๋องหนึ่งเนี่ยก็เอางัดออกมา เนี่ย เขาก็บอกว่า เป็นพระสนามอ่าเป็นของเล่น แต่จริงๆแล้ว มันเหมือนกับของหลวงพ่อกวยอ่ะใช่ไหม พระหลวงพ่อกวย อ่า อย่างเงี้ย ใช่ไหม เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อกวย ซึ่งเราไม่มีความชำนาญใช่ไหมแต่เราก็ ไม่อยาก ไม่อยากโง่ใช่ไหมก็เก็บเอาไว้นี่ใช่ไหม ไม่ได้ทิ้งอ่าก็ยังมีความสนใจที่จะใคร่รู้อยากจะดู แต่เมื่อเราศึกษาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นหาที่เรียนรู้ให้มากขึ้นนะครับคือจริงๆแล้วการเรียนรู้พระเครื่องเนี่ยถ้าดูเป็นแล้วมันก็จะช่วยให้เรา ค้นหาความจริงได้ อย่างองค์นี้เนี่ยนะองค์นี้คืออะไรองค์นี้คือ พระผงน้ำมันใช่ไหม สิ่งที่ทำให้เรารู้ก็คือว่านี่คือพระผงน้ำมันซึ่ง ซึ่งเนื้อเขาจะแตกต่างจากเนื้อผง และที่สำคัญอะไรครับพระนี้อ่านี่แหละคือต้นกำเนิดที่จะทำให้เราตามหาพระของ หลวงพ่อกวยได้ วัดอะไรเนี่ยวัดพระพุทธบาทสระบุรีใช่ไหม อ่าวัดพระพุทธบาทสระบุรี อ่า สองห้าสองศูนย์ สองห้าสองศูนย์เนี่ยเพื่อนดูนะกระบวนการผลิต ทำไมพระถึงจะมีขอบด้านหลังด้วยเพราะว่าเขาจะมี มีชิ้นงานนะครับที่ทำบล็อกอยู่สามชิ้น มีบล็อกหน้าหนึ่งตัวนะ แล้วมี บล็อกกำกับตัวกลางนะครับตัวล็อก แล้วก็มีตัวหลังอีกตัวหนึ่งนะครับที่ที่เขาเป็นอะไรนะชื่อว่า วัดพระพุทธบาทเนี่ยสระบุรีพศอย่างเงี้ยอีกบล็อกหนึ่งเป็นบล็อกที่สาม บล็อกตัวที่หนึ่งเนี่ยเป็นบล็อกหน้าแล้วก็มีตัวบล็อกตัวบล็อกตัวบังคับบล็อก พอกดตัวที่สามลงไปปุ๊บมันก็จะเกิด เกิดไอ้ที่เราเห็นอะ ว่าเป็นขั้นๆเป็นปีกอย่างนี้ขึ้นมา ลักษณะเช่นเดียวกันกับพระของหลวงปู่โต๊ะนะครับก็จะใช้บล็อกประกบสามตัวเหมือนกัน โดยที่มีตัวบังคับบล็อกเนี่ยคือตัวที่สอง พอกดลงไปแล้วมันก็จะเกิดปีกอย่างนี้ขึ้นมานี่แหละคือสิ่งที่ทำให้เราพิจารณาถึงกระบวนการผลิตพระในแต่ละยุคใช่ไหมครับ เห็นไหมครับพอเราดูเนี่ยเราเห็นแล้วว่านี่คือพระเนื้อผงน้ำมันแล้วผมจะให้ดู พระศิวลีองค์ องค์เนี้ย อ่ะ เห็นนะนี่ก็ เนี่ยเป็น เป็นตัวไฮไลท์ของของ หลวงพ่อกวยเลยนะเพราะว่าถ้าคุณจะเทียบเนี่ยคุณต้องดูเนื้อเนื้อผงน้ำมันนี้ให้มันผ่านใช่ไหมเนื้อผงน้ำมันเนี่ยคุณดูเนื้อผงน้ำมันของ พระพุทธบาทสระบุรีเสร็จแล้ว นะคืออย่างที่บอกอ่ะคุณไม่จำเป็นต้องหาพระแพงๆมาดูนะ คุณไม่ต้องหาพระแพงๆมาดูแต่คุณหาพระที่ ผลิต อยู่ในยุคที่ใกล้เคียงกันเอามาช่วยในการพิจารณานะครับวัดพระพุทธบาทสระบุรีเนี่ยหลวงพ่อกวยท่านก็ไปร่วมปลุกเสกมาตลอดนะครับหลายสิบปีนะตั้งแต่ปีหนึ่งเจ็ดใช่ไหมหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองศูนย์เนี่ยนะหลวงพ่อกวยท่านก็ไปร่วมปลุกเสกและทีนี้เราก็หา พระเนื้อผงน้ำมันเนี่ยนะมาเป็นองค์ที่ ตั้งต้นนะครับและทีเนี้ยพอเราได้องค์ตั้งต้นมาเนี่ยเราก็มาฝึกดูฝึกดูเนื้อผงน้ำมันเนี่ยแล้วท่านก็จะรู้ว่า เนื้อสูตรเนื้อของ หลวงพ่อกวยเนี่ยก็จะไม่แตกต่าง นะฮะ เห็นไหมดูเนื้อเนี่ยเนื้อผงน้ำมันของหลวงพ่อกวย เห็นไหม เนี่ยพอนั้นเสร็จเราก็จะรู้แล้วว่าโอ้ พระหลวงพ่อกวยอ่ะ มันเป็นเช่นนี้แลเมื่อเราจดจำเนื้อได้เนี่ยใช่ไหมมันก็จะช่วยให้เราอ่ะ สามารถค้นหา นะครับ สามารถจะติดตามค้นหาพระของหลวงพ่อกวย ที่เป็นเนื้อผงน้ำมันนี้ได้ นะ คือมีเพื่อนสมาชิกชอบถามเหลือเกินว่าเอ่อพระนี่เล่นกันเท่าไหร่เล่นกันยังไงใช่ไหมปัญหาปัญหานี้เนี่ยมันอยู่ที่ใครครับ มันอยู่ที่ตัวท่านเอง ตรงไหนรู้เปล่าหนึ่ง ท่านรู้ไหมว่าถ้าเจออย่างเนี้ย ท่านรู้ไหมว่าเป็นพระใครสร้างนะถ้าท่านไม่รู้ <laughs> ถ้าท่านไม่รู้ว่าพระใครสร้าง ท่านก็ จะตั้งราคายังไงอะใช่ไหมแต่ถ้าท่านรู้วันนี้วันนี้ท่านรู้ว่าโอ้นี่แหละ ลักษณะแบบนี้เนี่ยเนื้อแบบนี้เนี่ยโอ้โหเนี่ยหลวงพ่อกวยหลวงพ่อกวยเนื้อผงน้ำมันอย่างเงี้ยอ่า ท่านรู้ประวัติหลวงพ่อกวยท่านเห็นว่าโอ้ค่านิยมกระแสตอนเนี้ยเขาเขาเล่นหาเขาตามหาพระหลวงพ่อกวยกันเหลือเกินใช่ไหมอ่าท่านก็ต้องเข้าไปขาย เอา คือเหมือนกับ ตลาดตลาดอยู่ที่ไหนท่านก็ต้องนำไปขายที่นั่นใช่ไหมครับ อ่าท่านอาจจะเอาไปขายเซียนเซียนพระสายหลวงพ่อกวยอ่าใช่ไหมคือปกติแล้วผมจะเรียนให้ทราบว่าราคาที่เรารับรู้ว่าเขาซื้อขายกันเท่าไหร่ทั้งนั้นน่ะแต่เวลาเซียนเขารับซื้อเข้าจริงๆอ่ะเขารับซื้อเข้าไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่เราได้ยิน อย่างว่าเอ้ยพระองค์นี้ขายกันเป็นล้านใช่ไหมแต่เซียนเขาอ่ะ ซื้อเข้าอ่ะไม่ถึง สามแสน หรอกครับเผลอๆอ่ะจะต่ำกว่า สามแสน ใช่ไหมครับอย่างองค์นี้ราคาหลักหมื่นราคาหลักหมื่นถึง สองหมื่น ใช่ไหมครับเขารับซื้อเข้าเขาก็รับซื้อไม่ใช่ว่าซื้อที่ ห้าพัน หรือ เจ็ดพัน เขาอาจจะรับซื้อแค่ สองหรือ สามพัน ใช่ไหมครับแล้วเขาก็ไปใช้ชื่อเสียงใช้ ความน่าเชื่อถือไงครับนะบอกรับประกันรับประกันนะพระเนี่ยนะคืนเต็มอ่าแต่ ถ้าเราจะใช้อีกแบบหนึ่งล่ะว่าพระนี้นะท่านรับประกันถ้าเก๊ใช่ไหม เก๊ก็คือจะจ่ายเงินเพิ่มให้อีกองค์ละ ห้าพัน เนี่ยอย่างเช่าไปเนี่ย สามหมื่น ถ้าถ้าเก๊ใช่ไหมไปที่ไหนมาเขาบอกเก๊อธิบายได้ว่าเก๊ยังไงนะ จะเพิ่มเงินให้อีก ห้าพัน อ่านี่แหละนี่ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งในการรับประกัน แต่ถ้าท่านไม่รับประกันซื้อวัดดวงเพราะท่านไม่รู้ท่านก็บอกเลยสามร้อย เนี่ย เนี่ยไม่รู้ที่ไหนยังไงแต่ ชอบก็เอาไป สามร้อย ก็คือนะตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับก็เป็นเช่นนั้นเพราะฉะนั้น การเล่นหาเนี่ยมันไม่มีหลักตายตัวมันอยู่ที่ว่าท่านรู้จักท่านรู้หรือไม่รู้ใช่ไหมเนี่ยถ้าท่านรู้ว่าอ่าเฮ้ย นี่หลวงพ่อเดิมรู้ว่าหลวงพ่อกวยอ่าท่านดูเนื้อดินไม่เป็น อ่า แล้วท่านจะไปโทษใครล่ะใช่ไหม คือ ถ้าท่านยังเป็นลูกนกเอาแต่มาถามว่าแท้ไหมแท้ไหมแท้ไหมอย่างเนี้ย ท่านดูสิ ไอ้ภาษาพระศิวลีเนี่ยนะพระศิวลีแบบนี้เนี่ยมีใครสร้างบ้าง ใช่ไหมท่านก็ต้องหาต้องเรียนรู้ ใช่ไหมไม่ใช่ว่าการหาความรู้มันจะยากนี่ใช่ไหม มันไม่ได้ยากสมัยนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยนี้กด Google เข้าไปท่านก็จะได้ละใช่ไหมแต่สมัยก่อนเนี่ยโอ้ย มันไม่มีข้อมูลแบบนี้นะ แล้วแบบที่ ลงรักปิดทองอย่างเนี้ย เออเราจะไปหาที่ไหนอ่ะ คะเนดูว่าลักเนี่ยมันลงมานานหรือยังใช่ไหมเอ๊ะทำไมเขาต้องมีการลงรักพระนี่มันอยู่ที่ไหนอย่างไรเออเราดูเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาตามใช้ความเข้าใจ ในฐานะที่ว่าเออนี่มันเป็นของเก่าใช่ไหมมันเป็นของเก่าเอ๊ะทำไมแบบนี้เขาไม่ลงรักปิดทอง ใช่ไหมเอ๊ะทำไมลงรักปิดทองเก๊หรือเปล่าของเล่นของสนามคือสมัยก่อนนี่ยี่สิบปีก่อนน่ะนะยี่สิบปีก่อนเนี่ย เขาก็จะพูดกันว่าโอ้ยเนี่ยมันพระพระสนามพระโรงงานพระอะไรนะพระหยิบร้อยอะไรเนี่ยใช่ไหม เพราะว่าผู้คนต่าง ต่างเชื่อว่าเซียนเนี่ยเป็นผู้กำหนดทิศทางพูดอะไรก็เชื่อไปหมด แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเมื่อเราสามารถจะเรียนรู้นะหาคำตอบได้ด้วยตัวเองก็พิจารณาสิ่งที่ทำให้คนเรียนรู้ ดูออกบอกได้อธิบายเป็นเนี่ยก็คือต้องหมั่น ต้องหมั่นหาพระแท้ดูให้เยอะๆดูให้มากๆแล้วก็ดูความเก่าให้ออกคะเนอายุของพระให้ได้ใช่ไหมครับอ่าพระนี้เป็นพระเนื้อดินเนื้อชินเนื้อผงพระเนื้อผงผงน้ำมันหรือว่าเป็นผงคุกลักหรือเป็นผงผสมว่านเนี่ยมันมีโอ้จริงๆแล้วจะบอกว่า วิชาพระเครื่องเนี่ย มัน มันมีหลากหลายไม่มีที่สิ้นสุดนะครับแต่ว่าถ้า ถ้าต้องการที่จะเรียนรู้อะไรก็คือปูพื้นฐานให้มันให้มันแน่นซะก่อนดูให้มันเข้าใจซะก่อนในแต่ละลักษณะแล้วเราค่อยๆข้ามไป หลวงพ่อกวยเนี่ยนะท่านเป็นลูกศิษย์สายวัดระฆังนะดังนั้น พระวัดระฆังทั้งหลายเนี่ยหลวงพ่อกวยท่านก็เอามาถอดพิมพ์เล่นเป็นพระวัดระฆัง วันของท่านเอง ก็เยอะแยะไปดังนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่า ถ้าเราจะเห็น พระ พิมพ์สมเด็จใช่ไหมที่เป็นเนื้อ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนื้อผงน้ำมันอย่างเนี้ยใช่ไหม เออพิมพ์สายลุงอย่างเนี้ย ก็ในยุคนั้นก็ช่วงปี หนึ่งห้าถึงสองศูนย์เนี่ยนะจะมีพระลักษณะนี้เยอะมากไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อแพรนะเจ้าคุณนอหลวงปู่โต๊ะก็มีนะครับที่เป็น สายลุงอย่างเงี้ยแล้วก็ หลวงพ่อกวยนะครับ แต่ทีนี้ อะไร เนี่ยอย่างเนี้ยนี่จะว่าไปนี่เป็นเนื้อดินเนื้อดินยุคแรกยุคต้นๆของ ของหลวงพ่อกวยใช่ไหมแต่ทีเนี้ยเราเราไม่เคยรู้มาก่อนเมื่อเราไม่เคยรู้เราก็ทำยังไงล่ะ ก็หาตำราดูใช่ไหม เทียบตำราดูแล้วก็เรียนรู้ใช่ไหม คือ ราคาเนี่ยมันบอกคุณไม่ได้หรอกคุณศรัทธาเท่าไหร่อ่ะคุณก็ตั้งราคาไปส่วนคนที่เขามาเจอเนี่ยใช่ไหมอ่าถ้าเขาศรัทธาน้อยเนี่ยเขานะเขาก็จะต่อ ใช่ไหมลดราคาลงมาได้เท่าไหร่เออถ้าท่านบอกโอเคไหวไหวก็ปล่อยได้ใช่ไหมแต่ บางคนเนี่ยใช่ไหมเขาไม่ได้อยากจะขายเออเขามีเขาก็เอาไว้โชว์ไว้อวดเนี่ยใช่ไหมไว้อวดไว้โชว์ว่าตัวเองมีใช่ไหม ก็ก็อีกอย่างหนึ่งใช่ไหม เพราะฉะนั้นเรื่องของมูลค่าเรื่องของราคาเนี่ยเนี่ย เห็นไหมท่านเห็นแบบนี้เนี่ยหลายๆคนก็คิดว่าเนี่ยเป็นพระโรงงานพระสนามจริงๆนะจริงๆผมก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นเหมือนกันแต่เฮ้ย เมื่อผมได้มาในในในกระป๋องเดียวกันเนี่ย มันมีแบบนี้เยอะจังเลยใช่ไหมเออแล้ว แล้ว ทำไมที่บ้านผมเขาถึงไปเอาพระกระป๋องพระโรงงานอย่างนี้มาเยอะๆอ่ะใช่ไหมดูสิ ไม่ไม่ใช่น้อยนะเห็นนะเออ หรือว่าบ้านที่บ้านผมนี้เขาชอบพระเก๊ <laughs> เห็นไหมเออ ก็มาดูเออเฮ้ย เป็นสิบองค์อ่ะ อ่า เห็นนะเออ แต่เรามาดูจริงๆอ่ะ คือถ้าเรายังไม่รู้เราก็ต้องวางเอาไว้ก่อนใช่ไหมแต่ด้วยความที่ว่าพระชุดนี้เนี่ยเขาอยู่ในชุดของหลวงพ่อกวยใช่ไหมผมก็เลย ก็เลยยังไม่ยังไม่ฟันธงอะไรใช่ไหมก็เลยคิดว่านี่แหละนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของพระหลวงพ่อกวยเนี่ยแต่เราต้องเราเรายังศึกษาไม่พอใช่ไหมเราก็ต้องลงมือเรียนรู้เพิ่มเติมให้มากขึ้นใช่ไหมครับก็เนี่ยนะเออ มันมันจะยากอะไรอ่ะคือ มีพระแท้มันจำเป็นต้องขายเหรอมันไม่จำเป็นต้องขายหรอกนะ แต่แต่วันเนี้ยคุณดูเดี๋ยววันใดวันหนึ่งเนี่ยมีคนเขาอยากได้เขาก็จะ ข้อมูลมันชัดเจนมากยิ่งขึ้นใช่ไหมทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเนี่ย นะมันก็จะช่วยนะให้ให้มีมูลค่าขึ้นมา คุณค่ามูลค่าคือสมัยยี่สิบปีก่อนเนี่ยหลวงพ่อกวยยังไม่ได้ดังเลยใช่ไหมไม่มีใครที่เขาอะไรเลยส่วนใหญ่เนี่ยยี่สิบปีก่อนนี่ก็ยังเล่นหลวงปู่ทวดกันอยู่เลยใช่ไหมเออหลวงปู่ทวดเล่นจตุคามใช่ไหม หลวงพ่อกวยก็เพิ่งจะมา ระยะนี้เองใช่ไหมครับเมื่อไม่กี่ปีมาเนี่ยเห็นไหม ขณะเนี้ยถ้าคนเขาจะมาบอกว่าเก๊เก๊ก็ก็เรื่องของเขาเนี่ยใช่ไหมเขามีปากแต่ จำไว้นะครับชีวิตเราเนี่ยอย่าไปเชื่อแล้วก็อย่าไป อะไรนะเก็บเอาขี้ปากของชาวบ้านเขามามามาคิดมาอะไรชีวิตของเรานะคนเขาจะนินทาว่าร้ายอะไรแต่ถ้าเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับเราก็ต้อง ต้องอะไรต้องทำตัวเองฮะให้มันเหนือกว่าเขาใช่ไหม นะ โอเค กด Subscribe ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ กดกระดิ่ง